ห่างกันมาเดียว
ตอนนั้นพอเวลาตะโกนเขามองตลอดนะแต่เขาก็ยังเดี๋ยวก่อนไอ้คนนี้ก่อน
เดี๋ยวกูอยากให้คนนี้ก่อน
ผ่าน รถคว่ำ ที่คลองเดือกันใช่ไหมกระบงกระเบื้องกระจายเลยไม่ออกจะถอยเดินถอยให้คนละข้างซ้ายกับขวา เพราะเป็นทางเดินเขาเลย
ผมเรียกเขาบอกเมื่อกี้
จังหวะมัน เงยหัว
หน้า เห็นไหมโอ้ นะ เงยหน้าไหมบอกเงยหน้าหน่อย
พังเลย
ไม่พังหรอก
พังล็อกว่ามันไม่ได้
เร็วๆผู้ใหญ่อยากเห็นเรา เดี๋ยวไม่มีบุญตาได้เห็นผู้ใหญ่ก่อนเด้
ยังไม่ตาย
เร็วขึ้นไปถ่ายบนนู่น มาที่อุ้มขึ้น
เรียกปุ๊บเดินตาม
ดึงน้องขวัญขึ้นหน่อย
เดินหน้าหน่อยเร็วผู้ใหญ่อยากเห็นเร็ว
มีกล้องมีกล้องไปใกล้ๆเลยนู่นนะ รถถ้ามีกล้องอ่ะ
เอา อะไร หนีกระทิงทันไหมเดินมานะบอกไปอยู่ตรงนู้นไป ไป
ใกล้ไม่ต้องไปเด้อ
มาเถอะเอารถ
นั่นแหละ ยิ่งเจ็บยิ่งระแวงคนไปทำร้าย ช้างบาดเจ็บกระทิงบาดเจ็บออกมานานยังเนี่ยพี่เกียง กลัวเหยียบข้าวของ
มันกินอยู่ประจำของมันอยู่แล้ว
อ๋อโอเคไม่เป็นไรงั้น
ถ้าไม่เห็นแสงไฟกินอย่างเดียวไฟไม่กล้า กินไม่ย้ายที่ ยืน ย้ายหน่อยเดียว
ขาหลังขอแทงน้ำเกลือแป๊บ1 2 3
ถูกไหมครับ
ได้ไหม
ไม่ได้
กลับบ้านเรา
เชือก
ไหลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งปล่อยนะตัดเชือก
หาอะไรมาครับนี่หน่อย
ทำไมไม่ไปหมุนนะครับ เอามาให้มึงคงอ่ะ
ไม่ต้องแล้วครับอันนี้ไม่ต้องแล้วครับ
จิ้มอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับจิ้มอะไรครับ
มาก็ได้ผู้ใหญ่ได้ช่วยกันอยู่ที่นี่นะมา
อันนี้ยิงได้100
100 เมตรประมาณนั้นสบายสบาย
ก็บอกที่รีบบอกไอ้โจ้เนี่ย
น้องผมเสร็จยังครับ ของน้องหมี
สั่งไปแล้วเนี่ยเห็นไอ้บาสสั่งแล้วตอนนี้ไอ้บาสนอนโรงพยาบาลเพิ่งออกมาเนี่ย ไข้หวัดใหญ่
เอาเหรอคะ เรื่องไม่บอกแล้วกัน
หายใจจนมีเสียงโกกาโกกาโก เฮ้ยแห้งแข็งเลยแหละไปไงเอ้ย เพราะมันตกเมื่อคืนนี่แหละจะตอนไหนไม่รู้
หลับ
แล้วมันเดินผ่านนั่นนี่แต่โน่นสะโพกนะที่มีรอยเหมือนคน ขา
หมวกแดง
ตรงแมงวันนะ สะโพกขาหลัง
หมูใหญ่ไม่ใช่หมูน้อย
เดี๋ยว โกยน้ำออก
กล้าใส่หมวกแดงเพราะเขาไม่มีแรงมาวิ่งไล่ละแต่ถ้าเขามีแรงหนูก็
ไม่ให้น้ำเข้ามาเนาะ
นี่ด้ามเริ่มจะขังแล้วนะ
การคือต้องทำงาน
ได้อยู่เฉยๆ
รถมา
พี่
อ๋อถอดแล้วเหรอ
ถอดแล้วให้ใหม่ครับมีหลายกระปุกอยู่ครับ
เดี๋ยวไปให้ใหม่ใน
โอนคอกอยู่
สู้ เมื่อคืนยังผอคะเมื่อคืนไปกินของชาวบ้าน
5 ทุ่มโทรมาขอรดน้ำ
เห็นอยู่เจ้าที่เอาลงคุณหมอเอาลง แต่ว่าไม่ได้เข้าข้างในกลับมาตี 2เห็นนายอำเภอลงขอบคุณ เจ้าหน้าที่ขอบคุณ
มีชาวบ้าน มาแจ้งนะคะว่าเขาไปถอนหญ้าที่แปลงเกษตรนะคะแล้วก็เจอกระทิงวิ่งไล่ชน ก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวซึ่งเป็นกระทิงขาประจำที่เข้ามาในพื้นที่ชุมชนอยู่แล้วนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเมื่อได้รับแจ้งก็ประสานไปยังทีมอาสาสมัครกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมีแล้วก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขย23วังหมีรวมถึงหน่วยห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้านะคะให้เข้ามาช่วยกัน ผลักดันฝากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนนะคะให้ทราบว่าตอนนี้มีกระทิงที่ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้านะคะแล้วเขาก็มีความดุร้ายใครเข้าใกล้ก็จะวิ่งไล่ชนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ขออย่าให้เข้าใกล้บริเวณพื้นที่นั้นนะคะขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการผลักดันเขากลับเข้าป่าหรือ รอเจ้าหน้าที่มาทำการรักษาหรือว่ายิงยาสลบเพื่อทำการรักษาก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะมิฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านได้นะคะก็